อันเนี้ย น้ำไม่หนาวเลย สวยมากค่ะทุกคน นี่หิมะ อืม
สวัสดีค่ะ Chanwoo Omma ค่ะ สวัสดีเช้าวันแรกของปีนะคะ เช้าแรกของปีวันนี้ก็เป็นวันที่หิมะตกมากที่สุดครั้งแรกนะคะ ตื่นมาดูแสงแรกของปีตามธรรมเนียมของคนเกาหลีนะคะ ซึ่งคนเกาหลีก็มีความเชื่อว่าถ้าเราเจอแสงแรกของปี ชีวิตเราก็จะมีแต่ความสว่างไสวไปตลอดทั้งปีค่ะ ไปเล่นหิมะกันค่ะ เดี๋ยวพาเพื่อนๆไปดูบรรยากาศรอบๆบ้านเราด้วยนะคะ
สนุกปะ
ว่าหิมะตกเป็นยังไงกันบ้าง
ลงมาเล่นหิมะกันจ้า อุ้ยหนาวมาก ว้า อู้이거나무예쁘다โอ้โหยัง มีน้องแมวด้วย ไม่หนาวเหรอคะลูกโอ้ย นางไม่หนาวเลย ไม่หนาวเหรอคะ หนาวไหม แมว หนาวไหมคะ อ้วนอ้วน โอ้ยไปแล้ว
หิมะที่เกาะอยู่ตามกิ่งไม้สวยมากเลยค่ะ ทำให้นึกถึงเมืองหิมะของเอลซ่าเลยนะคะ
เสียงพี่ชันดู
ตอนนี้เราก็นั่งอยู่บนกระบะที่ใช้เล่นในหิมะนะคะ
หนาวไหมคะ
หรือว่าตัวที่ใช้เล่นสกีของเด็กๆนะคะ
เห็นแต่ตา มันหนาวใช่ไหม
ตอนนี้ก็มีอาป้าเป็นคนลากให้เรานะคะ ส่วนหน้าพี่ชานูนั้นก็อาจจะดูไม่ตื่นเต้นนิดนึงนะคะสงสัยจะยังไม่ชินกับความหนาว
อาปาลากอาปาลากเก่ง วัตตะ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 อ้า ชานูหนาวไม่ค่อยอยากเล่นเลย รถเตะ อันเนี้ย นี่สวยมาก เด็กๆก็มาเล่นหิมะกัน
เราเลือกลงมาเล่นช่วงเช้านะคะ จะได้ไม่เจอคนเยอะมาก ช่วงนี้โควิดก็ยังระบาดอยู่นะคะ ช่วงนี้ก็ต้องป้องกันตัวเองนะคะ ถือว่าเป็นช่วงเวลาที่ดีนะคะ คนไม่เยอะมากแล้วก็ปลอดภัยสำหรับตัวเรานะคะ
아, 여기 예쁘다.
ฉันไม่ค่อยอยากเล่นเลยมันหนาว โอ้หนาวมาก 와, 찬우 봐봐. 찬우 봐봐. 오, 보, 보, 보. 아, 춥다. 어, 춥다. 어, 춥다. 찬우 봐. 와.
ตอนแรกเราก็กลับขึ้นบ้านกันเรียบร้อยแล้วนะคะ
찬우 봐 봐.
สักพักก็มีหิมะตกลงมานะคะ เราก็เลยพาพี่ชันอูลงมาเล่นอีกสักรอบหนึ่งค่ะ ชันอูเดินชิลเลยนะคะ
찬우 앉아.
ตอนนี้เริ่มสนุกแล้วนะคะเริ่มปรับตัวกับความเย็นได้แล้วนะคะ
앉아봐. 귀엽다. 아, 찬우. 찬우 잘 놀았어. 와. <laughs> 아, 예쁘네. 어, 예쁘다. 여기 아니야, 아니야? 여기 나무 있어, 예쁘다. สวยมากค่ะทุกคน นี่หิมะตก โอ้ย 귀엽다. 오빠 뒤에 가요. 아, 찬우 춥다. 아, 찬우 좋아. 응. 아, 찬우. <laughs> 찬우.
안녕. 안녕. 선우 안녕. 선우 안녕. อุ้ยหนาวใช่ไหมคะ หนาวไหมคะ ปะปะปะอู้เดินเก่งจังเลย 하나 둘 셋
เดี๋ยวจะพาทุกคนไปดูลานสกีแบบประยุกต์ของเด็กๆเกาหลีนะคะ ว่าหน้าตาเป็นยังไง ถึงแล้วค่ะลานสกีของเรา ตรงนี้ก็จะเป็นหนองน้ำในหน้าร้อนนั่นเองนะคะ พอหน้าหนาวเด็กๆก็จะใช้เป็นลานสกีกันค่ะ
저렇게 저런 얼굴 봐봐. 어때? 어, 재미있다.
한 번 더 할까?
재미있다.
선우 한 번 더. 자, 일어서봐. 자, 일어서봐.
재미있다.
자, 한 번 더.
일어났다. 아,น้องไม่ขึ้นทางนี้
자, 가요.
앉아.
다리 똑바로 앉아. 그래야지. 자, 간다. 간다. 자, 아빠다.
เอาไป ชี้ชะ